สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแอ่วดีปะ รายการที่จะพาคุณไปกิน ไปแอ่วในแบบเมียงเมียง วันนี้บุ๋มบิ๋มไม่ได้มาคนเดียวเนอะ เพราะว่ามากับ
จ๊ะเอ๋มากับน้องนัทเจ้า
เย้ ไหนวันนี้มาแอ่วไหน
เพื่อดูก่อนวันนี้เป็นสวนดอกป้าจวนลุงใจ๋เจ้า
เฮ้ย
นี่งามคุณแม่โอ้ยตื่นเต้นจะได้ถ่ายรูปคุณแม่ค่ะ
หมุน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 
ดีเวอร์
สวยมาก
แล้วดูชุดเฮาแต่ละคนนาง
เหนือสิ่งอื่นใดในความสวยคือความร้อน
ร้อน
แดดเวอร์มาก
ความร้อนนี่เองอย่างใดนะเจ้า
โอเคมา ตามมา
ไป
สวนป้าจวนลุงใจ๋ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ นาที ค่าเข้าชมสวน ห้าสิบ บาท มีน้ำดื่มฟรี หนึ่ง ขวดนะเจ้า ทางสวนจะมีพ็อปถ่ายรูปไว้ให้บริการฟรีๆเลย เส้นทางไปสวนป้าจวนลุงใจ๋ค่อนข้างซอกซอนนัก อาจงงได้นะเจ้า แนะนำให้เปิด จี พี เอส หรือติดต่อสอบถามเส้นทางไปที่ Facebook Fanpage ป้าจวนลุงใจ๋ได้เลยนะเจ้า
อย่างอะน้อง
คือเราจะต้องมีพรอบก่อนคุณแม่
อ๋อ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเนี่ย
แม่ชม อ่ะนี่คุณแม่
อ่ะ คือรูปนี้
ดูต้องนิดนึงต้องแบบ
อันนี้ที่ว่าของปีมาเจ้าๆนี่เพราะว่าเพื่อพร็อพ
ถูกต้องคุณแม่
อ่ะ แล้วเรื่องหัวใจว่าไดพ่อง ตอนนี้
โอ้ยคุณแม่ เรื่องหัวใจนะบ่ต้องถามเลย โสด โสดมาประมาณหกปีได้ละก้า
หกปีอะ
จริง
สวยขนาดนี้เป็นโสดนี่อย่างลูก เสียดาย
คือเขาขี้ค้านเอาไข่สักคนหนึ่งแบบมาฮึกกึดนักอ่ะแม่เข้าใจก่อ
เออ เอาหาก่อนตอนนี้ คุณแม่จะได้ประกาศลง YouTube นี่เลยว่ากำลังหา
ขอบคุณค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ปิดนะ อุ้ยตายแล้ว
<laughs>
คือเฮาขี้คร้านเอาไขมาเฮากึ๊ดนักอะ
สเปคด้วยค่ะ
สเปคเหรอ สเปค
ได้หมด
อืมอืม ถ้าเกิดโอเคคุยกันถูกคอก็แบบเออ
อ๋อ อู้กันหูเรื่องเอา
อู้กันคุยเรื่อง คุณแม่
หือ
แล้วจะได้เจ้า จะไปตัดอ้อยกะอย่างใหญ่ อย่างใด
มาได้กะ
มาได้เลย อ่ะแปลงร่างก่อน
อ่ะ
ได้มากค่ะ
ได้ไหมได้ไหม ถ่ายรูป จะได้นัดเมื่อคืนตักปีมาตอนเที่ยงคืนจวนมาแอวสวนดอกไม้
ก็คุณแม่ ลูกก็บอกว่าจะไปไหนไงวันนี้ก็วันหยุดเนาะไข่ก็มาอยู่สักคนก็ตักคุณแม่ไปเนี่ยกาจะขึ้นมาแอลสวนดอกพลาดไปได้เลยดูดอกไม้งามขนาดนี้
อืม เอาจริงๆคือเขาได้คนมาช่วยถ่ายรูป
ถูก
อ่ะ
เรื่องของเรื่องคือแค่ได้คนมาช่วยถ่ายรูปนั่นเอง
โอเคอนุโลมปะ
กำลังหามุมพี่บีบเพราะว่า ดูคนค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะว่าสวนนี้คือแบบค่อนข้างจะ
อืม
popular
อันนี้ขนาดวันจันทร์นะเนี่ยไม่ใช่วันหยุดนะเนี่ย
ถูก ถูกแม่นแล้วก็นี่มุมก็จะสวยมากๆเลย นี่
สวยจริงๆ
หัวใจแม่น
โอเคก็
ปี ซ้ายหน่อย
อ่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนิดนึง
อ่ะอ่ะ
ดีดีเอียงเอียงหัวข้างนี้หน่อย
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
เออดีดีสวยสวย
โอเคยัง
อ่ะค้างไว้ค้างไว้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ภาพมืออาชีพดูสก่อนดูสก่อนดูสก่อนความสวย
อืม
ยังไงคุณแม่
โอเคเอาอย่างงั้นนะอย่างงั้นแหละตรงๆสวยๆเงยหน้าหน่อยเชิดหน้าเชิดหน้า
อ่าโอเค
สวยสวยสวยอืมหนึ่งสองสามอ่ะอ่ะสามสองหนึ่ง มันเลิศมาก ป้าป้าถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
มาคุณแม่เข้ามา
มาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
สูงไปก่อนเอาลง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 
อ่ะย่อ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 
อ่ะโอเค แชร์หนึ่งสองสามแชร์ หนึ่งสองสามแชร์ เอ้ยยกมือยกมือหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้ คนอย่างพวกสูงไม่สูงเงา สูงตะไดหนู
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกค่ะคุณแม่คุณแม่สูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกร้อยหกสิบห้า
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลย
ร้อยหกสิบห้าหุ่นมาตรฐานแอร์ปะ
<laughs> เออได้อยู่
จริงแต๊ๆกับมันไส้มันนะ มันนุ่มกว่ามันงามกว่ามันสูงกว่า
แม่
เจ้า
คุณแม่ถ่ายรูปให้น้องกาม
ได้ได้ปะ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 
ตะกี้ว่าอย่างก็
ว่าอย่างรู้ หูแว่ว
เหมือน เหมือนได้ยินอ่ะ
อืมขึ้นนะขึ้นนะไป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 
นี่อ่ะไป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  นางเท่าละ ปล่อยนางไปเตอะ แฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างนางก็ไปที่จะโตยตันอ่ะดู อ่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะดูดูเป็นอย่างเป็นอย่างอืม คุณแม่
ได้ลูก
อ่ะเอานี่ไปถือ
ดีกับ
อ่ะนี่
ดีกับพี่ขนาดเลย
เออ หวีหมุนเหรอ
โอเค
หมุนหมุนหมุน เออ <laughs> คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ดอกเนาะ
คาดคาดมาเอาหน้านี้นะ เย
เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้จบแล้ว
้ จบแล้วเนอะ ยังไงก็ฝากมาแอลสวน
ป้าจวนลุงใจ๋แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง
Subscribe นักๆแอ่วดีปะโอเคถ้าอย่างใดใครมีเวลาว่างก็มาแอ่วนะเจ้าเชียงใหม่ช่วงนี้ดอกกำลังงามเลย
ถูก
แอ่วไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
อุดหนุนคนไทยด้วยกันแม่
ค่ะ <laughs> ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
ถูกต้อง
โอเควันนี้ก็ลาไปแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้าเย้ไปฮอน
อ๋อ
<laughs>